I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive. Tonight. Sometimes to win, you've got to sin. Don't mean I'm not a believer. And Major Tom will sing along. Yeah, they still say I'm a dreamer. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that.
สวัสดีครับ TRTVGamer และทีมงานนะฮะ MVTV มาเล่นกันเถอะปันเอ๋ย
อ้าว
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนให้ต้องการปืนอะไรฮะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สไน
จัดให้ เดี๋ยวเราต้องการชวนคนเทพไปคนหนึ่งงั้นถ้าเขาไม่มาเราก็ มา มีไก่ให้ปั๊มหมดเลย เดี๋ยวจะเล่นกันแบบนิดเดียวนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปลุยกันเลยครับ มาละมาละ
ไหนกันหมดวะเนี่ย
โช แชะ โช
รู้ยังไอทีมันเบิก
มันมีใครให้คิวอีกบอลเนี่ย
ปืนนักล่ามา
ไม่เอาซีอุสมา
เอา
ย่อย่อ
โอเคแค่แอน
ย่อ โอ้ย
โอ้
อ้าวเฮ้ยมันยังไม่เล่นแล้วก็มายิงกันต่ออย่าเพิ่งยิงแอดนัทนะรู้สึกว่ายังไม่เล่น แม่งแหลก เอาเฮ้ยแอดนัทลุยแล้วยิงเลย ใครอยู่ใกล้พี่ยิงก่อนนะฮะ ยิงลูกหลอยแม่งเลย ฮะโดนหลอยคืนเลย ยี ยี อุ้ย ชึบต้องการไฟไหม โอ้มีแต่คนลุม ไม่
ไรเฟิลโก ว่าเติมไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไอ้บ้าเติมแม่น่ะ ได้แต่เก่งเกมงก
ฮะ
<laughs> ล้อเล่น
ใกล้แล้วแป๊บนึง เฮ้ย
อิชะ
เออ
มันบ้าไปแล้ว เล่นแต่เติมอย่างเงี้ยแล้ว เจริญไว้ญาติโยมพี่น้องทั้งหลาย โอ้ย my god บัดเจ้าจอด เมื่อกี้ทำอะไรอิชอ เมื่อกี้โดนข้อ เอ้ยมา360องศา เชื่อ ถ่ายรูป โดนเปิมด่าตลอด นะฮะ หล่อยกันไม่ผิดกันฆ่ากันได้ รู้สึกว่าอันนั้นนี่จะมีปัญหาจะหลุดหรือเปล่า จะไปเก็บใช่ไหม ขอเก็บเรียบแล้วกันโย โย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 รอหน่อยโก โอ้ยตายยากจัง อะไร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  บุกเดียวแล้วนะแล้วนะ อ้าบอมนี้ก็รู้สึกว่าจะยิงตายยากอยู่
พี่นัทเขาเติมไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็บ้าเติมอยู่ไงไอเนี้ย
มากกว่า3,000แน่เลย
แค่พี่75คูปองก็ล่อ 3,000 แล้วล่ะ เฮ้ยยอเอ้ยชุบ
พี่นัทไม่ใช้สีเอ้ยไม่ใช่พี่ตังไม่ใช้สีอุดเหรอ
ไม่ใช้อ่ะอยากเก่งด้วยปืนที่อยากเก่งด้วยที่ไม่ต้องพึ่งปืนเทพ วันนี้เป็นคนพูดมีหลักการแบบกด แบบไม่มีหลักการเอ้าแล้วมันอะไรยังไงกันแน่วะ โอ้ ทำไมไอเวลน้อยแม่งก็ควายน่าสนปืน โอ้ยอย่าให้มันฆ่าได้ เอ่ย เชื่อ เขาจบแล้วเด้อ